ท้องถิ่นดีภาษีช่วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้าง ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เห็นชอบให้ขยายกำหนดเวลาดำเนินการ ตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการทั่วไป ออกไปอีกสองเดือน เฉพาะการจัดเก็บภาษีประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลแม่กา ขอประชาสัมพันธ์การขยายกำหนดเวลา การชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ การชำระภาษีตามแบบแจ้งประเมินภาษีจากเดิม ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายระยะเวลาออกไป เป็นภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การผ่อนชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จากเดิม งวดที่หนึ่ง ภายในเดือนเมษายน งวดที่สอง ภายในเดือนพฤษภาคม งวดที่สาม ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายระยะเวลาออกไป เป็นงวดที่หนึ่ง ภายในเดือนมิถุนายน งวดที่สอง ภายในเดือนกรกฎาคม และงวดที่สาม ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หากผู้เสียภาษีมีรายการค้างชำระ เทศบาลจะมีหนังสือแจ้งเตือนผู้เสียภาษี จากเดิม ภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายระยะเวลาออกไป เป็นภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแจ้งรายการภาษีค้างชำระให้สำนักงานที่ดิน จากเดิม ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายระยะเวลาออกไป เป็นภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ท้องถิ่นดีภาษีช่วย ท้องถิ่นสวยภาษีสร้าง มีข้อสงสัยเพิ่มเติม โทร ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก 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 ศูนย์ ห้า ต่อ หนึ่งห้า ในวันและเวลาราชการค่ะ